กว่ามนุษย์จะเดินออกจากเงาอิทธิพลของศาสนาต้องใช้เวลานานนับพันปี ใน Ubitopia ตอนนี้ เราจะพาคุณหวนกลับไปสำรวจยุคสมัยที่ปูทางสู่แสงสว่างแห่งปัญญา และเป็นที่มาของแรงบันดาลใจให้ตำนานยอดมือสังหาร Ezio ยุค Renaissance ก่อนที่จะเข้าเนื้อหา เราขอรบกวนทุกท่านให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพราะนอกจากการสนับสนุนหลักผ่านการซื้อเกม Ubisoft แล้ว การกดติดตามช่องทางการของเราไม่ว่าจะบน YouTube Facebook หรือ Instagram คือการส่งเสียงอันมีค่าของท่านในฐานะเกมเมอร์ชาวไทยโดยตรง และสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้จริงครับ คำว่า Renaissance เป็นคำในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าการเกิดใหม่ หรือคนไทยจะเรียกยุคนี้ว่ายุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ แน่นอนครับ การจะเกิดใหม่ได้แสดงว่ามันจะต้องมีการตายหรือการแตกดับมาก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเข้าใจที่มาที่ไปของยุค Renaissance ได้ เราก็จะต้องเข้าใจสิ่งที่มาก่อนหน้านั้น นั่นคือยุคกลาง หรือยุคมืดแห่งยุโรปที่กินระยะเวลานับพันปีครับ ที่ว่าเป็นยุคมืดสำหรับยุโรปไม่ใช่เพราะเป็นยุคที่ไฟดับหมดนะครับ แต่หมายถึงความมืดในการดำรงชีวิตของมนุษย์ เพราะเป็นช่วงเวลาแห่งความอดอยากยากแค้น คนที่พออยู่ได้ก็คือเหล่าศักดินาที่ให้ชาวบ้านมาอาศัยที่ดินทำกิน การสู้รบก็เกิดขึ้นต่อเนื่อง รวมถึงโรคระบาดอย่างกาฬโรคก็ฆ่าชีวิตคนไปนับร้อยล้านคน โชคร้ายที่นั่นยังเป็นความทุกข์ยากส่วนหนึ่งของชาวยุโรปในยุคกลางครับ เพราะความมืดอีกด้านหนึ่งก็คือความมืดด้านสติปัญญา เพราะคริสตจักรโรมันคาทอลิกได้ยึดกุมหัวใจของยุโรปในช่วงเวลานั้น หลายคนอาจจะอุทานว่า อ้าว พร้อมเอามือทาบอกและถามว่า ศาสนาไม่ใช่สิ่งที่ชี้ทางสว่างให้ผู้คนหรอกเหรอ ถ้าเราลองปิดโหมดทุ่งลาเวนเดอร์ลงชั่วคราว ประวัติศาสตร์ยุคกลางสอนให้เรารู้แล้วครับว่า คนที่จะเข้าถึงพระเจ้าในสมัยนั้นไม่ใช่ทุกคนครับ เพราะมีเพียงพระกับชนชั้นสูงที่อ่านหนังสือออกเท่านั้น ถึงจะเข้าใจเนื้อหาของพระคัมภีร์ได้ ส่วนชาวบ้านตาดำๆก็ต้องอาศัยพระเป็นสื่อกลางติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาครับ ความทุกข์ยากแสนสาหัสในชีวิตประจำวัน ยิ่งทำให้คนหันไปยึดเหนี่ยวศาสนาคริสต์เป็นที่พึ่งทางใจมากขึ้น มากเสียจนกระทั่งชาวยุโรปต่างคิดว่า อย่าไปหวังอะไรจากโลกนี้เลย โลกหน้าที่จะได้กลับไปหาพระผู้เป็นเจ้าต่างหากคือคำตอบสุดท้าย และความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวคือความจริงจากพระเจ้าเท่านั้น ความคิด ความเชื่ออื่นๆ ถูกตราว่าเป็นสิ่งนอกรีต และมาตรการที่รุนแรงที่สุดต่อคนที่แสดงอาการไม่นับถือพระเจ้าเขาเรียกว่า บัพพาชนียกรรม หรือ excommunication ว่าตรงๆก็คือการตัดการสื่อสารของคนผู้นั้นออกจากโบสถ์หรือคริสตจักรไปเลย เพราะฉะนั้นของดีๆจากสมัยกรีกโรมัน ไม่ว่าจะเป็นองค์ความรู้ด้านศิลปะ งานสถาปัตยกรรม ปรัชญาที่นักคิดนักเขียนสมัยนั้นเขาถกเถียงกันเป็นแทบตายกว่าจะได้ออกมา ก็ต้องเอาไปไว้ใต้ดิน ไม่ก็ถูกเผาทำลาย คงเหลือแต่งานศิลปะที่เชิดชูพระเจ้าและศาสนาคริสต์เท่านั้น แต่ไม่มีอะไรคงอยู่ถาวรครับ หลังคาโบสถ์ที่คลุมยุโรปก็มีวันผุกร่อนทำลาย ให้แสงสว่างส่องลงมาได้ แสงสว่างนั้นก็คือแนวคิดมนุษยนิยมครับ มนุษยนิยมเป็นระบบการคิด การให้เหตุผลที่เชื่อมั่นในศักยภาพของมนุษย์ ว่ากันว่าแนวคิดนี้มีรากส่วนหนึ่งมาจากนักปรัชญากรีกโบราณ โพรทาโกรัส ซึ่งได้กล่าวประโยคอันลือลั่นว่า มนุษย์คือตัวชี้วัดของสรรพสิ่ง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์เป็นศูนย์กลางในการตัดสินความเป็นไปได้ทุกอย่าง ซึ่งตรงข้ามกับความเชื่อเดิมที่ว่าพระเจ้าคือองค์ประธานของจักรวาล นอกจากเรื่องแนวคิดแล้ว การเกิดขึ้นของเทคโนโลยีบางชิ้น ก็ช่วยให้โลกตะวันตกมุ่งสู่ยุค Renaissance เร็วขึ้น ต้องขอบคุณโยฮันเนส กูเดนเบิร์ก ผู้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่เปรียบเสมือน Google แห่งยุคกลาง นั่นคือแท่นพิมพ์ที่ทำให้ชาวบ้านธรรมดาเข้าถึงความรู้ได้ง่ายขึ้นมาก คัมภีร์และต้นฉบับงานเขียนของนักคิด นักเขียนยุคกรีกโรมันถูกเอามาทำสำเนาแจกจ่ายไปทั่ว พอคนรู้หนังสือเยอะขึ้นก็เริ่มเอ๊ะมากขึ้นว่า อุ้ยตาย งานสมัยกรีกโรมันนี่มันของดีทั้งนั้นเลยนี่นะ เอามาปรับใช้กับผลงานปัจจุบันดีกว่า เรื่องนี้สะเทือนไปถึงเก้าอี้พระครับ จากแต่ก่อนคนก็ต้องมาหวังใช้บริการเพราะอ่านคัมภีร์ไม่ออก ต้องให้พระช่วยติดต่อพระเจ้าให้ คราวนี้คนสามารถเข้าถึงพระเจ้าได้ด้วยตัวเองแล้ว อำนาจมหาศาลของเหล่าพระถูกแท่นพิมพ์บดทำลาย กระทั่งชาวยุโรปได้เดินทางมาถึงเวลาของการเกิดใหม่ ยุค Renaissance จึงหมายถึงยุคที่ชาวยุโรปกลับไปหาองค์ความรู้และวัฒนธรรมกรีกโรมันดั้งเดิม แล้วนำสิ่งเหล่านั้นมารื้อฟื้นต่อยอดด้วยโลกทัศน์ที่เปลี่ยนไป พระเจ้าเริ่มไม่ใช่ศูนย์กลางของสรรพสิ่ง แต่คนต่างหากคือตัวขับเคลื่อนทุกอย่าง และการมีความสุขในโลกนี้ก็สำคัญกว่าไปหวังพึ่งโลกหน้าครับ ชาติที่ถือว่าเป็นเจ้าภาพในยุคนี้ เขาถือกันว่าอิตาลีเป็นตัวตั้งตัวตี ซึ่งเอาเข้าจริงในแวดวงวิชาการเขาก็ยังเถียงกันอยู่ครับว่าใช่อิตาลีจริงหรือเปล่า แต่ไม่ว่าคุณจะพูดถึงชื่อดาวินชี มิเกลันเจโล ราฟาเอล โจวานนี่ เบลลินี ทั้งหมดนี้คือปรมาจารย์ด้านงานศิลปะ นวัตกรรม นับเป็นสี่บุรุษแห่งยุค Renaissance ชั้นสูง แล้วทั้งหมดเป็นคนอิตาลีครับ แต่ศิลปินก็มีกระเพาะเหมือนเราครับ ตัวแปรที่สำคัญคือเงินในกระเป๋า และโชคดีที่อิตาลีในเวลานั้น ตระกูลเมดิชีซึ่งรวยมาก เขาก็อยากอัปเกรดรสนิยมของตัวเอง เลยตั้งตัวเป็นท่อน้ำเลี้ยงคอยอุปถัมภ์ด้านการเงินให้คนอย่างดาวินชีนั่นแหละครับ เหล่าศิลปินเลยมีเวลาไปสร้างสรรค์ผลงาน masterpiece ของตัวเอง แล้วก็แอบรับจ็อบช่วยมือสังหาร Ezio แบบลับๆ ถึงชาวยุโรปจะเริ่มเอาอำนาจออกจากหิ้งได้ แต่อิทธิพลของศาสนจักรก็ยังคงอยู่ในยุค Renaissance ครับ พวกภาพวาด งานประติมากรรมชื่อก้องโลกในช่วงนี้ ก็ยังสะท้อนลักษณะของศาสนาออกมา ไม่ใช่ว่าจบสิ้นไปซะทีเดียว อิทธิพลทางด้านการเมืองก็เหมือนกันครับ อย่างที่เราได้เห็นในเกม Assassin's Creed สอง ฝ่ายเทมพลาร์อย่างพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ หก หรือโรดิโก บอร์เจีย ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ทรงอำนาจสุดๆ เขาจึงกล่าวกันว่ายุค Renaissance ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างยุคกลางและยุคแห่งแสงสว่างทางปัญญา ซึ่งคนจะเริ่มใช้เหตุผลเป็นแสงนำทางของชีวิต เป็นแรงบันดาลใจสู่การปฏิวัติอันยิ่งใหญ่บนโลกมากมาย แล้วเราจะมาพูดถึงยุคแสงสว่างทางปัญญากันเมื่อมีโอกาสครับ สำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ แล้วอยากให้เราทำวิดีโอเล่าเกี่ยวกับเรื่องจริงอะไร ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเกม Ubisoft สามารถเสนอเรื่องของคุณมาที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเสียงตอบรับมีมากพอ เราสัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกแน่นอน แล้วอย่าลืมกดติดตาม Channel Ubisoft Thailand บน YouTube Facebook และช่องทางน้องใหม่ของเราบน Instagram เอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารของ Ubisoft แล้วรอรับชมคอนเทนต์ดีๆที่ส่งตรงจาก Ubisoft Thailand ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ